เพื่อนๆป้าซื้อครีมยี่ห้อนี้มานะคะ ดูที่มันมีครึ่งเดียวเพื่อนๆ มันเอาเปรียบผู้บริโภค เอาเปรียบคนซื้อนะป้าไม่อยากบอกยี่ห้ออะไร เดี๋ยวมันจะมาฟ้อง เดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนแล้วค่ะนี่ป้าใช้มายี่สิบปีนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยี่ห้ออื่นแล้ว จะเปลี่ยนยี่ห้อวัสลีน ลองดูดูสิ น่าเกลียดไหมเพื่อนๆ โบเจียว เท่ากับมีอยู่ครึ่งเดียว เดี๋ยวป้าจะจิ้มให้ดูอีกนะ นะถึงก้นแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ ถึงก้นแล้วนะ แปลว่าเขาตะแคงไงเขาตะแคงไง ให้ให้มันมีอยู่ข้างเดียวดูสิ อีกอีกอีกครึ่งหนึ่งหายนะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดของบริษัทเลย มาจากปารีสนะคะเพื่อนๆ สุดยอดของการเอาเปรียบคน